ขอเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ร่วมเป็นเกียรติเปิดงานนมัสการพระเจ้าใหญ่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีร่วมงานประเพณีบุญพระเวทฟังเทศมหาชาติร่วมพิธีสวดคาถามหาพุทธาภิเษกณ วัดบ้านยางเครือตำบลเมืองชุ่มอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงบ่าย ร่วมกันแห่ผ้าป่าสามัคคีรอบหมู่บ้านและชมสุดยอดคอนเสิร์ตยองบัง สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาขอเชิญร่วมพิธีเปิดงานนมัสการพระเจ้าใหญ่ ช่วงค่ำ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญร่วมพิธีปิดทองและสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบุญญาบารมีสวดคาถามหาพุทธาภิเษก เสาห้าโดยพระเถราจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตตลอดทั้งคืน วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ขอเชิญร่วมพิธีสวดผ่านยักษ์และเวลา ยี่สิบนาฬิกาขอเชิญร่วมสวดผ่านยักษ์ใหญ่ เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญทุกท่านร่วมพิธีแห่พระเวทเข้าเมืองช่วงค่ำชมสุดยอดหมอลำวงใหญ่มาตรฐานซ่านเล่าบันเทิงศิลป์ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญทุกท่านร่วมฟังเทศมหาชาติแห่กันจอบกันหลอนทั้งวัน ช่วงค่ำชมสุดยอดหมอลำแสงสีเสียงอลังการงานสร้างเสียงวิ และขอเชิญร่วมทำบุญออนไลน์โดยโอนเข้าบัญชีวัด ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดยางเครือเลขที่บัญชี สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หก สี่ สี่ เก้า หรือติดต่อสอบถามและขอร่วมทำบุญบริจาคได้ที่ท่านเจ้าคุณพระโสภณปริยัติยาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดโทร ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ ห้า ห้า อย่าลืม ขอเชิญร่วมเป็นเกียรติเปิดงานวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา งานนมัสการพระเจ้าใหญ่ประจำปีและขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีงานบุญพระเวทประเพณี และงานบุญพระเวทฟังเทศมหาชาติสวดคาถามหาพุทธาภิเษก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมอย่าพลาดขอเชิญร่วมเป็นเกียรติเปิดงาน วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา งานนมัสการพระเจ้าใหญ่ประจำปีและขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีงานประเพณีบุญพระเวทฟังเทพมหาชาติสวดคาถามหาพุทธาภิเษกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดบ้านยางเครือ ตำบลเมืองทุ่ง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด